ครับเพื่อนๆก็สวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วฝากเพื่อนนะกดไลค์กดติดตามนะครับช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อหวลนะครับวัดชาวเหนือ เหรียญนี้ไม่ทันหลวงพ่อนะครับไม่ทันหลวงพ่อ แต่ว่าก็ถือว่าแกสวยนำมาแนะนำเพื่อนๆได้นะครับด้วยความที่เป็นยุคใหม่พอสมควร ก็จะได้ดูสไตล์พระหลายๆแบบนะหลายๆยุคนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าแท้ดูง่ายดีนะ แกสวยนะครับแบบนี้ ก็ถ้าใครมีอยู่ลองนำมาเทียบกันก็ได้นะ แต่ต้องบอกก่อนว่าไม่ทันหลวงพ่อนะจากข้อมูลที่ผมได้มานะครับถ้าเพื่อนๆมีข้อมูล ก็สามารถโต้แย้งได้ ใครมีข้อมูลอย่างไรก็ร่วมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะถ้าผมผิดผมยอมรับแล้วเดี๋ยวแก้ไขให้นะครับแต่ว่าเบื้องต้นองค์นี้ไม่ทันหลวงพ่อท่านนะครับ เห็นไหมแต่ว่าเป็นพระแท้นะก็ คมเหมือนกันเห็นไหมครับนี่แกะสวยมากนะครับดวงตาเห็นไหมเป็นเม็ดเลยนะ แต่ละส่วนเนี่ยมีความลึกคมชัดทั้งหมดนะครับ คือถ้าผาแท้เนี่ยผิวตึงๆ ธรรมชาติความตึงของการแกะต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นใบหน้าหลวงพ่อท่านดวงตานะเห็นไหมคมลึกชัดทั้งหมดแหละ ถ้าเป็นผาแท้แล้วเนี่ยไม่มีบวมเลยไม่มีส่วนไหนที่เบลอเลยเห็นไหมครับ ตึงเต็มทุกส่วนนะแบบเนี้ยก็เราก็จะสันนิษฐานและคะเนว่าพระองค์นี้เนี่ยเป็นพระแท้ละแต่ว่ายุคไหนเราจะดูอย่างไรเพื่อนๆก็ดูธรรมชาติของทองเหลืองนะครับหรือว่าเนื้อทองฝาบาทนั่นแหละแบบนี้นะว่ายังไม่เก่ามากนักเลย ก็น่าจะอยู่ยุคประมาณปี5กว่า50กว่านะประมาณนี้นะ ถ้าเราดูเบื้องต้นนะครับคือแบบนี้ยังไม่เก่าถ้าเก่าเช่นอะไร เช่นถ้าใครจะมีก็เป็นเหรียญเนื้อทองฝาบาทนะครับหลวงพ่อดอกไม้เนี่ยเนื้อทองฝาบาทนะเราเปิดดูนะครับแล้วก็หลวงพ่อหอมวัดหนองเสือเพื่อนๆลองเปิดดูว่า เนื้อทองฝาบาทเก่าๆเป็นอย่างไรก็จะ สามารถเทียบกันได้อย่างชัดเจนเลยอันนี้ยุคใหม่ละเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าขอบข้างอะไรพวกนี้ เขาก็ยังไม่มีความเก่าตัวนะแบบนี้ก็ถือว่าผิวก็ยังใหม่อยู่ยังไม่มีธรรมชาติให้ดูมากนักแต่ว่าเบื้องต้น ก็สามารถดูแท้เกได้ก็ตรงนี้เหมือนกันนะตรงการตัดเนี่ย ว่าลักษณะการตัดเป็นอย่างไรของพระยุคไหนนะครับ แบบนี้ก็จะยาบๆหน่อยเห็นไหม คือถ้ายาบๆหน่อยแบบนี้เราจะไปดูองค์อื่นในองค์นี้เราก็ดูให้ลักษณะการตัดประมาณนี้ก็สามารถได้ ดูได้เหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ชี้ชัด 100% ขนาดนั้นนะครับถ้าดูว่าลักษณะการตัดนะแต่ถ้าเทียบตัวตัดนั้นก็สามารถบ่งบอกได้เหมือนกันว่าแท้ 100% เลยนะตลาดผาที่มีตัวตัดเดียวนะครับหลวงพ่อหวนวัดชาวเหนือเห็นไหมทั้งหมดเนี่ยขึ้นเลยคมชัดนะพอด้านข้างปิ้นนะครับก็ตามหลักที่เราเคยดูมาเลยเห็นไหมปี58นะครับก็ปีไม่ลึกมากนักอย่างที่ก้าวไปนะครับว่าธรรมชาติพระเนี่ยก็ยังไม่ลึก แบบนี้ ก็ยังไหม้อยู่อ่ะพูดง่ายๆนะผิวยังไหม้ยัง ไม่เก่านะ แต่ว่าก็เห็นว่าสวยดีแล้วก็เพื่อเพื่อนๆมีจะได้นำมาเปรียบเทียบกันได้ว่าองค์เนี้ยแท้แน่แต่ว่าผมว่ายังไม่มีเก๊นะแบบนี้นะครับใครมีความรู้ด้านนี้ก็ลงคอมเมนต์แล้วกันนะแต่เบื้องต้นก็อยากจะมาส่องให้เพื่อนๆดูศึกษากันเห็นพระแท้กันจะได้ชินตานะครับ โอเคนะสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดจาไม่เหมาะสมเนี่ยต้องขออภัยเพื่อนมาที่นี้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยแล้วกันนะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเพื่อนๆสวัสดีครับ